สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปตะลุยเสหลักระดับยากกันต่อนะครับ วันนี้จะเป็นด่าน 31-36 นะครับ ยังอยู่ในโซนสวนสนุกแห่งความมืดนะครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยเอาจริงๆนะ ป้อมยังถือว่ายังไม่ค่อยจะแข็งสักเท่าไหร่นะครับ การเล่นทางหย่อนเพื่อนอัดป้อมเนี่ยยังทำได้ง่ายอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าบางด่านที่มันยาวเนี่ยมันก็ต้องเล่นทางยื้อเข้ามาช่วยสักนิดหนึ่งนะ ซึ่ง Ranger ก็ต้องมีตัวดีๆสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ผมเพิ่งจะเริ่มเล่นเป็นวันที่2นะครับ ID หลักเนี่ยไปถึงด่าน 36 คือบอกเลยว่ายากแล้วนะ เพราะว่าด่าน 36 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวลูกน้องหรือว่าตัวบอสนะครับ มันมี skill ลำนำเย้ายวนนะเดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปนะครับ แกะข้อมูลศัตรูตัวใหม่นะครับ ว่ามันมี skill มีความสามารถ hyper อะไรบ้างนะครับ คือถ้าเกิดใครที่ไม่มีแคลริสเนี่ยผมว่าเหนื่อยนะ ผมเชื่อว่าอนาคตอันใกล้นะครับ Ranger จะต้องมีตัวเพิ่มเติมนะครับ เป็น skill ลำนำเย้ายวนนะ เอาไว้เล่น stage หลักระดับยากโดยเฉพาะนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมว่ายากแล้ว Ranger ต้องแบบค่อนข้างจะแกร่งสักนิดนึงนะครับ ทางป่วนต้องเยอะนิดนึงนะวันนี้อยู่กันที่ ID 3 นะครับเอา ID 3 มาเล่นกันนะครับ ซึ่งผมจะใช้ ทีมไหนเนี่ยน่าจะเป็นทีม 1 โอเค ทีมนี้ของผมเนี่ยตัวทางป่วนแบบที่ไปหยุดยั้งศัตรูเนี่ยมันยังมีค่อนข้างจะน้อยนะ เทียบกับ ID หลักนะครับ มีทั้งเจมม่วงนะครับ มีทั้งบราวตัวตลกแม็กซ์นะครับ มีทั้งทนายนะ ID นี้ไม่รู้ว่าจะไปไหวไหมนะครับ ผมไปดูข้อมูลมาแล้วนะ ด่าน 31 นี่จะเป็นด่านที่ค่อนข้างจะแคบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะเล่นหย่อนเพื่อนอัดป้อมนะครับ ยังถือว่ายังอัดได้อยู่นะ เดี๋ยวผมลองใช้ทีมนี้มาหย่อนดูแล้วกันนะครับว่า จะได้ไหมนะครับ อันนี้ถือว่ายังไม่เป็นทีมเต็มสูบนะครับ นี่เป็นด่านแคบนะครับ ผมมีคิงนะครับเดี๋ยวผมจะใช้คิงนะครับ โอ้แต่โดนงี้เละเทะเลยครับ มาถึงไม่ไหวครับ หย่อนเพื่อนไปแล้วนะครับ หย่อนเพื่อนไปแล้วเป็นยังไงบ้าง เพื่อนตีป้อมแล้วเนี่ยบ้าตีไปนิดเดียวเนี่ยป้อมก็เริ่มจะลดแล้วนะครับ ถ้าเป็นเซตอัดป้อมอันนี้น่าจะ สบายๆเลยนะครับ คืออย่างที่บอกว่าโซนนี้เนี่ยสวนสนุกแห่งความมืดเนี่ยยังไม่ถือว่า ยากนักนะครับในการเล่นบึ้มป้อมศัตรูนะครับเดี๋ยวผมขอคัดทีมสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ เอาแบบหย่อนปุ๊บบึ้มปั๊บไปเลยนะครับ จะได้จบกันไวๆเลยทีเดียวนะ เพราะว่าถ้าจะเล่นทางยื้อเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับนี้คิดว่าน่าจะออก3ตัวซ้ายหรือเปล่า คือมาถึงอาจจะเล่น step เดิมก็ได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็รอให้ summon นะครับ ไปอยู่หน้าป้อมนะ แล้วก็หย่อนไปแบบนี้ ไม่ติดตัวอัดป้อมไม่มีได้อยู่ได้อยู่ นี่เห็นป่ะ step การหย่อนเพื่อนอัดป้อมจะยังง่ายอยู่นะครับเพราะว่าป้อมยังถือว่าค่อนข้างจะ อ่อนอยู่นะ แบบนี้ผ่านได้อยู่นะครับ โอ้ยผมจะมีด่านไหนที่แบบมันจะเล่นด่านยื้อได้บ้างเนี่ย32ครับ โอเคถือว่าเป็นระยะนะครับที่ค่อนข้างจะเป็นกลางๆนะมันจะมีแคบนะครับกลางแล้วก็ ยาวนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอคัดทีมที่ มีตัวเจ๋งๆสักนิดนึงนะขอเป็นทีมนี้ละกันนะครับ จริงๆทีมนี้ก็อัดป้อมได้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองใช้ดูแล้วกันนะคือไม่รู้ว่า ตัวกองหน้าผมมันจะไหวไหมผมก็จะเล่นแบบสไตล์นี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ้า summon ขึ้นโอ้โหไม่ไหวนะครับศัตรูนี่เจาะมาค่อนข้างจะโหดมากๆนะครับผม ใช้แบบนี้เลยนะครับมาดูกันว่า ID 3ของผมนะครับจะเล่นทางยื้อเนี่ย แล้วก็ damage จัดการศัตรูเนี่ยพอได้ไหมนะครับ มาดูกันครับคือถ้าหยุดยั้งศัตรูไม่ได้เลยเนี่ยก็ตายนะโดนเขาเจาะมา รัวๆแน่นอนนะครับ ตัว damage ก็พอจะได้อยู่นะครับ เฮ้ยอันนี้ได้อยู่ผมว่า ตัว key man เลยอ่ะที่ เรายังเปิดหาได้อยู่นะครับเป็นบราวน์ตัวตลกนะอันนี้ผมใช้แค่ เวล140นะครับแซลลี่เฮดพิทนะครับแล้วก็ตัวเนี่ยมาเฮดพิทก็ stun นะครับแล้วก็ตัวของดาวินชีแต่ ID นี้ไม่มีนะ ID นี้ยังเปิดไม่ได้ดาวินชีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นด่านที่เกือบจะยาวแล้ว ถือว่ายื้อได้อยู่เฮ้ยแต่ตัวมันก็ต้องเจ๋งนะ ไม่งั้นก็ไม่รอดนะครับไม่รอดอยู่เหมือนกันโอเค ผ่านได้อยู่คือผมบอกเลยว่าโซนนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่ผมว่าข้ามไปน้ำตกสายรุ้งเนี่ยน่าจะจุกอย่างแน่นอนนะ ผมยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับไป2วันนะและคิดว่าไม่เป็นไรคงจะเล่นไปเรื่อยๆยาวๆนะครับ โอ้นี่นะขนาดไปจ่ออยู่ตรงนั้นนะครับป้อมนี่ยัง ไม่แตกนะครับแต่จริงๆมันหย่อนได้นะครับสามารถที่จะหย่อนได้นะครับ หย่อนเพื่อนบึ้มป้อมนะ โอเคต่อไป33นะครับ33นี่ระยะป้อม325นะครับถือว่าเป็นด่านแคบนะครับด่านแคบเพื่อไม่ให้เสียเวลานะผมก็จะคัดเพื่อนครับที่ใช้ตัวบึ้มป้อม โอเคอันนี้คือบึ้มแบบตาๆเลยนะ แบบนี้หย่อนปุ๊บเนี่ย จบปั๊บแน่นอนนะครับ step นะครับใช้ item เลย ใช้ item ไปเลยนะครับแล้วก็พึ่ง summon นะครับ summon ไปแล้วหย่อนเลยครับแบบนี้จบเพราะว่าป้อมมันอ่อนนะ แต่ต้อง buff นะครับเพื่อนต้อง buff นะ buff แล้วครับโอเค ขึ้นไหมขึ้นไหมน่าจะจบนะครับ item 14 วินะครับป้อมแตกแน่นอนนะ คือ2โซนสวนสนุกแห่งความมืดนะครับ 25-30 แล้วก็ 31-36 เนี่ยผมว่าไม่ยากไม่น่าจะมีปัญหานะแต่ 37-48 โอ้โหผมว่าน่าจะจุกนะครับ อ่ะ34 เป็นด่านยาวเลยนะครับ โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย ถ้าไม่ไหวก็คงต้องพักกันสักนิดนึงนะอ่ะผม อันนี้เลยครับเลือกคุณพึ่งแล้วกันนะ step ผมคือจะไม่ให้ศัตรูเนี่ยมันวิ่งนะครับ เข้ามาหาเรามากมายนะครับคือผมจะสร้างกลุ่มแบบนี้ไปเลย แล้วก็ไปกดดันมันนะครับให้ศัตรูเนี่ย ยืนอยู่กระจุกอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนป้อมจะแตกไหมอันนี้ผมไม่รู้นะวัดใจนะครับคือ step การ เริ่มเกมเนี่ยเล่นแบบนี้มันยังทำได้อยู่นะครับ ที่เหมือนจะทำไม่ได้แล้วอาจจะเป็น36แต่ว่าก็มีจังหวะที่ พอจะทำได้อยู่นะครับ แบบนี้ โอเคตัวนกนะครับมันสามารถที่จะจิกป้อมรถได้เพราะว่าป้อมเลือดไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดไปด่านเลือดป้อมเยอะๆเนี่ยอันนี้ไม่ไหวแล้วนะครับอันนี้โอเคนะครับถือว่า เฮ้ยก็ยังไม่ยาก Ranger นะครับ ตัวชนดีๆมันก็ต้องมีอยู่เหมือนกันนะส่วนตัวป่วนอันนี้สำคัญมากจริงๆนะครับตัวป่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนร่างนะครับจากตัวของบราวตัวตลกนะครับก๊อปปี้ก็ดีนะแต่ผมไม่มีนะครับถ้ามีก็ใช้นะครับ จะยื้อได้ดีนะครับแล้วก็ step แบบนี้สำคัญมากเริ่มเกมเนี่ยกดพายุพร้อมน้ำแข็งเนี่ยเพื่อสะกดตัวศัตรูเนี่ยให้มันแบบอยู่แถวๆหน้าป้อมนะเราจะได้แบบใช้ skill ต่างๆนานานะครับ กระตุยเอาให้แบบกระตุยอยู่หน้าป้อมเลยนะครับ35นะครับเป็นด่านแคบ825นะคือตอนนี้นะมันเหมือนจะมี3ระยะนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับ825นี่จะแคบเลยนะ990นี่จะกลางๆนะครับ990 กลางเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะให้ summon ไปถึงหน้าป้อมได้ทันทีเราอาจจะต้องเล่นการ กดพายุแล้วก็น้ำแข็งนะครับแล้วก็ให้ตัวชนเราเนี่ยวิ่งไปกินระยะนะครับแล้วก็ใช้ summon เนี่ยหย่อนลงมาได้นะครับ แล้วก็อัดป้อมให้แบบจบๆกันไปเลยนะครับอันนี้ยังไม่มีตัวบึ้มป้อมนะครับ อันนี้ยังไม่มีตัวบึ้มป้อมนะครับ เอาแบบบึ้มครับอันนี้บึ้มแน่นอนครับด่านแคบด้วยนะครับด่านแคบไม่มีปัญหานะสำคัญสุดนะครับมาถึงกด item เลยนะ พายุพร้อมน้ำแข็งทันทีนะครับแล้วก็ อาศัย summon นะครับให้ summon ออกมา summon ออกมาแล้วแล้วก็หย่อนไปเลยครับ มันจะได้จบไวๆนะคือไม่ต้องซีเรียสครับเราไม่ต้องเล่นเอาฝีมือเลยมากมาย เราเอาแบบใช้เทคนิคล้วนๆเลยนะ อ่ะฉะนั้นครับคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่จะรณรงค์นะครับให้เพื่อนเนี่ยมาแปะ ID นะครับแล้วก็การจัดทีมตอนนี้นะครับผมอยากจะให้มีการเปลี่ยนไปสักตำแหน่งหนึ่งนะสำหรับคนที่มีแคลริสนะครับคือให้ใช้ตัวอัดป้อม2ตัวนะครับ1คือ buff ตีพื้นที่ buff ตีพื้นที่เช่นบอสจระเข้อย่างนี้นะครับริมูรุนะครับบราวชินจิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวคริหนักนะครับหรือว่าเป็นตัว buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีก็ได้นะคริหนักก็ได้นะครับตัวของชิโนบุนะครับ คารินนะครับคารินนะครับคารินแล้วก็มาจิมะนะครับบูนหมอดูตัวพวกนี้เป็น buff crit หนักหรือจะเปลี่ยนเป็นตัว buff เสริมแรงโจมตีก็ได้เช่นคิริวนี่ก็ได้นะมายะอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าป้อมด่านพวกนี้มันยังถือว่า ไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ เฮ้ยแต่ไปไกลๆนี่น่าจะยากนะอีกตัวหนึ่งขอให้เป็นแคลริสแล้วนะครับเผื่อบางด่านมันกว้างจนเกินไปแล้วเราจะเล่นแบบว่าให้ต้อง save ชีวิตแคลริสด้วยนะแล้วให้ skill มันติดนะครับให้ศัตรูเนี่ยมันหันไปตีป้อมตัวเอง อันนี้ได้อยู่เหมือนกันนะโอเคด่านนี้จะเป็นด่านที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับว่ามันมีลำนำเย้ายวนนะครับแล้วก็ด่านยาวด้วยนะ1175อ่ะยาวมาก จะไหวไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นสัก 4-5 รอบดูแล้วกันนะอ่ะผมไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับ โอเค step แรกนะครับ พายุพร้อมน้ำแข็งทันทีนะครับ แล้วก็พึ่ง summon นะครับ summon ไปได้ไกลแค่ไหน อ่ะ summon โผล่ได้แค่นี้เอง โอ้โหโผล่ได้แค่นี้ก็ ไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะครับ ด่านนี้นะครับบอสเป็นธาตุไฟ ฉะนั้นเนี่ยเราใช้ตัวธาตุน้ำนะครับเพื่อจัดการบอสเนี่ยก็ได้อยู่เหมือนกันนะ นี่ครับจังหวะนี้นะครับ จับไปไกลได้แค่ไหนนะครับตัวศัตรูเนี่ยแน่นอนครับหลบ skill ต้าน skill เกิน 95% นะฉะนั้นเนี่ยขึ้นพลาดยิกๆนะครับทาง crit จะสำคัญที่สุด ผมว่า ID นี้ของผมเนี่ยไม่น่าจะไหวนะ เดี๋ยวลองเล่นดูสัก 4-5 ตานะครับถ้าไม่ได้ก็คาเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนรอจังหวะ จะเป๊ะนะครับเพราะว่าผมจะเล่น step นี้ทุกด่านนะID ผมเนี่ยตัวยื้อเนี่ย มันก็ไม่น่าจะไหวอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยไปหาทางดูครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะข้อมูล ศัตรูนะครับว่ามันเป็นธาตุอะไรบ้างตัวไหนเป็น ตัวสำคัญที่เราจะต้องรีบจัดการนะครับ step เริ่มเกมสำคัญที่สุด เพื่อเราจะหยุดยั้งได้นะครับเนี่ยไอตัวนี้เป็นตัวศัตรูตัวใหม่นะครับที่ เดินมาขวางตลอดเลยครับ summon นก เนี่ยไปได้แค่นี้ไม่ไหวละ ด่านมันค่อนข้างจะยาวนะอันนี้เป็นด่านยาวครับ1175 อ่ะเสียดายอยู่เหมือนกันนะเพื่อนเป็นแบบทางอัดป้อม จ๋าๆเลยนะครับ คือผมคิดว่า 37-42 เนี่ยถ้าโซนตรงไหนมันเป็นโซนด่านแคบๆนะครับ โซนด่านแคบๆโอ้สำเนียงผมเพี้ยนไปหมดแล้วนะเนี่ย โซนด่านแคบๆเนี่ยมันหย่อนเพิ่มได้อยู่นะครับหย่อนเพื่อนไปอัดป้อมนะ อ่ะดูท่าทางจะไม่ไหวเดี๋ยวเราจะลองหาเพื่อนนะครับ ID นี้เพื่อนเทพๆผมน่าจะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะขอเป็น แคลริสนะครับ แคลริส มีบ้างไหม ส่วนใหญ่แคลริสเนี่ยจะหาได้บนลีกสูงๆจริงๆนะ อ่ะเราเห็นลุงยุทธแวบๆโอ้โห อ่ะขอลองอัดป้อมสักหนึ่งตาแล้วกันนะ อ่ะเผื่อจะกดพายุและน้ำแข็งนะครับแช่คาป้อมได้พอดีนะครับ ไม่ได้อยู่ดีนะโอ้โหต้องวิ่งกินระยะให้ดีกว่านี้นะครับต้องวางแผนการปล่อยตัวให้ดีกว่านี้นะของผมนี่ยังถือว่า ไม่ไหวนะครับอ่ะ summon ออกมาหน่อย โอ้ summon ไปได้แค่นี้นี่เห็นไหมนกโดนลำนำเย้ายวนนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันดีกว่า ลำนำเย้ายวนนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีตัวเนี่ย หันเข้าหาป้อมตัวเองนะครับ มาดูกันครับรอบนี้จะไปได้ถึงไหนนะครับ เฮ้ยตรงนั้นมันมีพลังชีวิต มีพลังชีวิต ศัตรูอะไรเนี่ยบอสโอเค โอ้ตัวเปลี่ยนร่างนี้แบบว่าใช้ประโยชน์ได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ สังเกตกันเอาเองนะลำนำเย้ายวนนะครับคือมีแน่นอนล่ะเฮ้ยเปลี่ยนร่างโอ้โห จำมากเลยทีเดียว ไม่ไหวอยู่ดีนะ คือต้องมีตัว ป่วนเยอะกว่านี้ครับโดยเฉพาะการป่วนเปลี่ยนร่างนะครับหรือว่าสตันนานๆนะไอดีหลักนี้ผมได้อยู่นะครับแต่ว่า ไอดีนี้ดูท่าทางจะไม่ไหวนะ อ่ะลุงยุทธนะครับจัดตัวอะไรไว้บ้าง ลุงยุทธไม่ได้ใช้ <laughs> แคลริสนะครับ อ่ะลองดูแล้วกันนะมาถึงตรงนี้แล้วลุงยุทธช่วยด้วย จะช่วยให้ผ่านได้ไหม เริ่มเกม step เดิมครับ โอ้โหบอกไอ้ศัตรูตัวเนี้ย2ตัวเลยนะ2ตัวนะครับพัดไม่อยู่เลยนะครับ summon ไปได้แค่ไหนอ่ะ summon ยังไม่โผล่มาสักนิดนึงเลยนะครับ summon นกก็ไม่มาโอ้นกไปได้แค่นั้นครับหย่อนไปได้แค่นั้นนะ หย่อนไปตรงหน้าบอสพอดีเลยนะครับ ถ้าบอสตายผมว่ามันน่าจะโอเคกว่านี้นะ คือพอบอสยังไม่ตายนะครับตัวลูกน้องมันเนี่ย ก็แบบว่าได้ใจนะ มีกำลังใจในการบุกมาถล่มเรานะครับเนี่ยตัว summon ขัดขวางเนี่ยคิงอย่างนี้นะครับ ตัวนกก็อย่างน้อยก็บินไปขวานะครับอาจยังไม่ไหวนะเดี๋ยวขอหาเพื่อนเป็นคลาริสแล้วกันนะถ้าไม่ได้ผมก็พักเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีกันนะครับเพราะว่าบางด่านเนี่ยมันยากจริงมันผ่านได้แหละแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ จังหวะที่แบบเป๊ะจริงๆนะ เช่นแบบอาจจะพัดคาป้อมได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ step การจัดตัวอันนี้สำคัญนะ step การจัดตัวค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ว่าเราจะต้องปล่อยตัวไหนออกไปบ้างเรียงตำแหน่งอะไรประมาณนี้ตัววิ่งไวนะครับ คุณบอย ตัดคลาริสได้ไหม <laughs> มีหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะมีไหมเนี่ยเพื่อนที่มีคลาริสนะครับจัดอยู่ใน ทีมที่1ด้วยนะต้องเป็นทีมที่1ทีม A ด้วยนะ โอ้ยังไม่ได้เลยนะครับคือเขาอาจจะเอาไว้อยู่ทีม B อะไรประมาณนี้นะ โอ้ดูแล้วท่าทางจะ เหนื่อยนะครับ ดูแล้วเหนื่อยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอดู น่าจะมีบ้างนะทีมนี้ก็ได้ครับอัดป้อมมา เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ขอดูทีนึงผมนี่แบบว่า สมองนี่เบลอๆแล้วนะครับ
Invincible.
ขอเปลี่ยนทีมนิดนึงผมต้องการที่จะใช้ summon นะครับให้มันขึ้นมาอย่าง รวดเร็วนะครับก็ต้องใช้ตัวนกนะครับ summon นกขึ้นมานะครับขึ้นมาขวางให้ได้ไวที่สุดแล้วก็ใช้เพื่อนนะครับหย่อนอัดป้อมนะครับ ตัวนี้ก็จะต้องเป็นตัวเปลี่ยนร่าง โอเคไปดูกันครับ น่าจะเล่นอีกสัก 2-3 ตาดูถ้าไม่ไหวก็คงต้องยอมนะ ติดไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ มาลุยกันครับ พายุพร้อมน้ำแข็งทันทีฮึบไปเยี่ยง summon นกออกมา นกไปไหมนกไปนู่นแล้วเปี้ยงโอ้โหนกหายครับไม่ทันนะ เมื่อกี้นกขึ้นมาแล้วนะครับแต่ผมกด save ชีวิตนกไม่ทันนะครับถ้าหย่อนไปตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะพอได้อยู่นะ อาจจะมีการ splash โดนป้อมได้นะครับอันนี้ผมลืมบอกได้ข้อมูลมาจากพี่หมีบราวน์นะครับว่า ตัวของบอสจระเข้นะครับมีการโดน nerf นะครับในเรื่องของระยะนะครับ buff ตีพื้นที่นะครับเดิมเนี่ยมันอยู่ประมาณ100นิดๆนะลดลงมาเหลือ90กว่าโอ้โหแบบแย่นะแย่นะถ้าจะเล่นทางบึ้มป้อมนะครับคือหลักๆเนี่ยใน PVP เนี่ยคงไม่ค่อยได้ฝากความหวังอะไรมากมายแล้วล่ะแต่ว่าในด่านพวกนี้เนี่ยมันอาจจะยังจำเป็นอยู่นะครับ เดี๋ยวขอ ทีมนี้ก็น่าสนใจนะขอลองทีมนี้อีกสักหนึ่งทีมนะครับเผื่อจะมีจังหวะพัดแบบ เจ๋งๆนะผมคิดว่าน่าจะผ่านได้มันต้องมีสักด่านหนึ่งแหละที่ตักตา ที่ summon ออกมา summon โอ้ summon มันบินไปได้แค่นั้นเองอะ ผมคาดหวังกับ summon มากนะครับ ว่ามันจะบินข้ามไปได้ ไกลนะครับ ไม่ไหวละหย่อนเลยครับ หย่อนเลยก็ ไม่น่าจะรอดนะเนี่ย ธาตุน้ำด่านนี้คงต้องใช้ธาตุน้ำเยอะๆสักนิดนึงนะเพื่อจัดการบอสนะครับแต่ว่า ID หลักผมID 3ผมเนี่ยไม่ค่อยจะมีตัวเท่าไหร่นะอ่ะขอเล่นเป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะครับถ้าไม่ไหวก็ ขอผ่านแล้วนะ พี่เป้จัดอะไรไว้ให้น้องโอ้โหพี่เป้ก็ยัง ไม่ได้อยู่ในทีมหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะจัดเป็นทีม PVP นะครับ เดี๋ยวขอสักทีหนึ่งเถอะน่าจะมีสักคนหนึ่งไหมที่จัด แคลริสเอาไว้นะครับ ลุงยุทธ ID 2ก็ยังไม่มีนะครับ คุณบิ๊ก ก็ไม่มีนะครับ มีไหม ก็ยังไม่มีนะ โนฟิงเกอร์ ก็ยังไม่มีครับแต่ขอเรียกทีมนี้ดูแล้วกันนะเพราะว่ามี Mass Rider Build นะครับทีมสุดท้ายนะครับที่ผมจะ เล่นนะครับในคลิปนี้ ก็ยังพัดไม่อยู่นะครับ ไอ้ summon นกไปนู่นแล้วย่อนไปแล้วโอเคย่อนไปได้ไกลที่สุดเท่าที่เล่นมาแล้วนะครับระยะจะได้ไหม ระยะจะถึงหรือเปล่า ถึงไหมเนี่ย ถึงหรือเปล่าโอ้ไม่ถึงนะแล้วก็แตกเรียบร้อยนะครับไม่ถึงนะ อันนี้คือเรียกได้ว่าหย่อนไปได้ไกลที่สุดแล้วนะครับ ถ้ามีจังหวะที่ดีและเป๊ะกว่านี้เนี่ยหย่อนไปถึงนะครับป้อมแตกได้นะเพราะว่าด่านตรงนี้เนี่ยป้อมยังถือว่าไม่แข็งสักเท่าไหร่นะครับโอเควันนี้เราชี้นำแนวทางให้กันประมาณนี้แล้วกันนะ31แคบนะครับ32เป็นด่านกลางต้องมีทางยื้อสักนิดนึงก็เริ่มมาพัดแล้วก็ไปอัดป้อมนะครับก็ผ่านได้อยู่นะ33แคบอัดป้อมได้เลยนะครับ34ยาวถ้าเกิดเล่นทางยื้อแล้วก็เริ่มเกมดีๆเนี่ยก็ผ่านได้อยู่นะ35แคบนะครับก็อัดป้อมได้เลย36เนี่ยก็ต้องเล่นนะครับสไตล์เดียวกับ34นะครับก็คือต้องเริ่มพัดมาเนี่ยให้แบบอย่างน้อยๆเนี่ยกินระยะนะครับศัตรูไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็หย่อนเพื่อนนะครับลงไปอัดป้อมก็ผ่านได้แต่ว่าคลิปนี้มันอัด คิดว่าไม่น่าจะผ่านในคลิปนี้แล้วล่ะ ก็มาชี้นำแนวทางกันประมาณนี้กันนะเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ